สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ครับก็มาอยู่กับแข้งลูกค้านะครับผม ก็แข้งลูกค้าแตกนะครับผมไม่รู้ขับอีท่าไหนครับ แต่ผมว่านะครับน่าจะเป็นเกิดจาก อุบัติเหตุนะครับผม เพราะว่าหาได้ยากนะครับ ที่จะแตกไอ้ช่วงคันเกียร์แบบเนี้ยนะครับผม เนี่ยแตกไอ้ตรงบูชใส่เกียร์นะครับผม ก็ข้างล่างไปหมดเลยโบเลยครับ นี่ครับ ก็แตกกันเยอะนะครับผมช่วงนี้นะครับ ลูกค้าก็ถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่า พี่ซ่อมได้เปล่านะครับผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่า ซ่อมได้ทุกจุดเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าบางทีแล้วมันเยอะเกินเนี้ย เชื่อมแล้วมันไม่คุ้มมาแพงกว่าซื้อใหม่ก็แนะนำซื้อใหม่ดีกว่านะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยถือว่าน้อยเล็กน้อยนะครับ เนี่ย ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มีแค่นี้แค่นี้นะครับ ก็ซ่อมได้นะครับ แบบนี้ เชื่อมก็ ไม่ค่อยเยอะด้วยครับ แล้วอย่างหนึ่งรถเขาอ่ะ เป็นรถของไอ้นี่ด้วยพม่าด้วยนะครับทำงานโรงงานแถวนี้ จะให้ไปซื้อใหม่ก็ยุ่งยากครับ ขนาดซื้อรถยังยากเลย ถ้าไปซื้อแข้งตีเลขใหม่ไปขนส่งนี่ ยิ่งยากไปใหญ่เลยครับ อะไรพี่ แกนโช้ค ก็เดี๋ยวเรามาลงมือเชื่อมกันเลยนะครับ ผมมาดูกันนะครับผม ก็แตกแบบนี้นะครับ ส่งมาซ่อมกันได้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราลองวางก่อน ปุ๊บ ก็อาจจะเอ็นเอียงนิดหน่อยนะครับ ถ้าให้ชัวร์ก็ นี่ เอาแกนเกียร์ของเดิมมันนี่แหละนะครับ ใส่ไป ประคองไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวลองเชื่อมดูก่อนนิดนึงนะครับ ว่ามันเอียงไปทางไหน ถ้าแบบว่าเอียงไปเยอะเงี้ยเราก็ดัดกลับได้เวลาเชื่อมนะครับผม นี้ก็ ใส่ไม่ค่อยจะอยู่นะครับ <laughs> ต้องเอาสปริงใส่เข้าไปก่อน นะครับ มีสปริงล็อกด้วยนะตรงนี้ ไม่ค่อยลง เพราะฝั่งนู้นมันไม่มีอะไรประคองนะครับ อ่ะ ก็ใส่เลยแบบนี้นะครับ แล้วก็บูท ของเดิมมัน ตัวนี้แหละจะเป็นประคองคันเกียร์นะครับ นี่ จะอยู่ตำแหน่งเดิมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาก่อนเลย เนี่ยแบบเนี้ยนะครับ เชื่อมก่อนเลยนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราค่อยดัดซ้ายดัดขวาเอานะครับ ถามว่าตรงตำแหน่งที่เดิมไหม นะครับ ต้องบอกอย่างนี้แล้วว่า จะพยายามให้ดีที่สุดนะครับ คือว่าทำไปให้ใช้งานได้เหมือนเดิมอะนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์ไม่ฝืดไม่ฝืนอะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับ นี่ก็เราจะลน แต้มไว้สัก นิดนึงก่อน ตรงนี้ก็ส่วนที่บางจะละลายก่อนนะครับเนี่ย ธรรมชาติเลยนะครับเห็นไหม ละลายแล้ว ไอ้ส่วนที่หนาก็ยังไม่ละลายนะครับ อันนี้เป็นการเชื่อมด้วยแก๊สนะจะกันรั่วกันซึมนะครับผม คือง่ายว่าฟองจะไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าเป็นอาร์กอนก็เดี๋ยวฟองเยอะอีกนะครับรั่วซึมลูกค้าบ่นอีกนะครับ ก็เอาแก๊สเลยนะครับ อาจจะเดินเกล็ดไม่ได้ไม่สวยไม่เนียนนะครับแต่ว่า เอาความอยู่นะครับ อยู่แน่นอนนะครับผมไม่รั่วไม่ซึมเลยนะครับ นี่ครับมันหนาครับละลายช้านะครับ ไอ้ตรงที่บางก็ละลายก่อนนะครับจะเชื่อมยากหน่อยนึง เพราะว่าวัสดุมันไม่เท่ากันนะครับ ไอ้บูทที่แตกมาเนี่ยหนานะครับผม ส่วนไอ้เนื้อแข็งเนี่ยบางนะครับ เราต้องลนให้เข้ากันก่อน เนี่ยเข้ากันแล้วนะครับเห็นไหม ซีลไหม้ช่างมัน นะครับ ยังไงลูกค้าก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วซีลตัวหนึ่ง20-30 บาทนะครับผมต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว นะครับ ก็จัดให้ฟันขโมงไปเลยนะครับ นี่ก็ไลท์ก่อนนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับเสร็จแล้วนะครับ นี่จุดที่หนึ่งไลท์เสร็จแล้วนะครับต่อไปช่วงนี้เราไม่ต้องใช้เศษเลย เราสามารถเติมลวดได้เลยนะครับ เราก็จะเชื่อมอีกจุดหนึ่งด้านใน นะครับด้านในอีกจุดหนึ่ง เชื่อมตรงข้ามไว้นะครับ เอาตรงข้ามให้มันอยู่นะครับแล้วทีนี้เราก็ไลท์เลยไม่บิดไม่แอนแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับสำหรับคนที่สั่งหัวเชื่อมไปแล้วเชื่อม รู้สึกว่ามันเชื่อมไม่ได้มันเชื่อมยากอะนะครับก็โทรปรึกษาได้นะที่ซื้อหัวเชื่อมไปครับ หัวเชื่อมโมนะครับผมเชื่อมแก๊ส ก็ยากแท้หนอแต่ยังไม่ได้ลองมือลงมือทำก็ยากอยู่นะครับ ถ้าได้ลองเชื่อมแล้วบอกเลยว่า ไม่ยากนะครับผมง่ายกว่าอาร์กอนอีกนะครับเชื่อมแก๊สเนี่ย แต่ต้องได้หัวเชื่อมดีๆแค่นั้นแหละนะครับ เพราะถ้าว่าหัวเชื่อมไม่ดีมันจะเชื่อมไม่ติด มันจะเชื่อมเป็นตุ่มเป็นขุยอ่ะ เป็นเม็ดนะครับก็คือเอาไขควงกระแทกออกก็หลุดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเชื่อมไม่ดีอ่ะนะครับ แต่ถ้าเราได้ลองเชื่อมแล้วจะติดใจครับ ผมนี่ลืมอาร์กอนไปเลยนะครับก็เชื่อมไอ้พวกแก๊สเนี่ยครับ อ่ะตรงนี้ก็ เชื่อมแล้วเราก็จะลองเลื่อนสไลด์เกียร์ดู นะครับ ว่าลื่นเปล่านะครับเนี่ยครับ ลื่นเห็นไหมนี่ขนาดมีซีลนะ เนี่ยครับ เนี่ย ถ้ามันเลื่อนสไลด์ได้อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยแสดงว่ามันลื่นนะครับ เนี่ย ใส่เกียร์เนี่ยลื่นนะครับผม ทีนี้เราก็ไลด์ได้เลย แสดงว่า ไอ้ที่เราเชื่อมเนี่ยมันไม่บิดนะครับผม มันตรงเป๊ะของมันเลยแหละนะครับ ไม่บิดไปไหนเลยนะครับ เอาแค่ใส่เกียร์นิ่มแหละ นะครับ ใส่เกียร์เข้า แล้วก็น้ำมันไม่ซึมแค่นี้ลูกค้าก็ดีใจแล้วนะครับผม เบิกใหม่ 2,000 กว่า เชื่อมไม่กี่ร้อยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะให้สวยๆเนียนๆนะครับ พ่นทรายน้ำไปด้วยเลยนะครับผมที่ร้านก็พ่นทรายน้ำรอรับได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนานนะครับผม มีทีมช่างพร้อมนะครับพ่นทรายน้ำ อัดข้อเหวี่ยงนะครับผมขวานเสื้อสูบยืนรอรับกลับได้เลยนะครับ หลายคนถามว่าร้านอยู่ตรงไหนครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ บางคนมาร้านผมเนี่ย นะครับ ถ้า FC ที่เคยมาจริงอ่ะที่ดูอยู่นะ มันจะพาไปสำนักสงฆ์ครับ ไปสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับผม แผนที่ร้านผมเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันพาไปได้อย่างไรนะครับ ไปสำนักสงฆ์ร้างอ่ะ ลูกค้ามาทุ่มหนึ่งอ่ะคืนนั้นอ่ะ นะครับ ก็จะเล่าให้ฟังเลย ลูกค้าโทรหาโห โทรไม่วางสายอ่ะ โทรแบบคุยตลอดทางเลยนะครับ ลูกค้ามาไกล เรื่องมาคนเดียวแล้วกลัวผีนะครับ พาเข้าไปในป่าในดงร้างเลย GPS อ่ะไม่รู้ว่าพาเข้าไปได้ยังไงนะครับ ผมเองก็ยังงงอยู่นะครับ เส้นทาง มันพาไปอ้อมป่าอ้อมเขาครับ ไปชมธรรมชาตินะครับ มาร้านอ่ะ นะครับ ทีนี้ก็ต้องโทรคุยกันบอกเส้นทางกันนะครับ แต่ว่าอยากจะให้สังเกตง่ายๆ ทางมาร้านนะสำหรับเอาอะไหล่มาทำมาซ่อม มาซื้ออะไหล่เงี้ยนะครับ ก็ ไอ สถานที่จุดเช็คอินใหญ่ๆอ่ะนะครับ ก็พิมพ์มาเลยว่าปั๊มปตท. วังมะนาวอะที่ใหญ่ที่สุดในโลกอะครับ ผมก็อยู่แถวนี้แหละครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันครับ ก็ประมาณ ห่างจากปั๊มใหญ่ก็ประมาณกิโลเดียวครับ อยู่ฝั่งตรงข้าม อยู่ฝั่งขาขึ้นกรุงเทพนะครับ ก็จะได้มาถูกครับผม บางทีโห โทรมาตั้งแต่เช้าและบ่ายยังไม่มาถึงครับ ผมว่าหลงแน่นอนนะครับ ก็แล้วก็หลงจริงๆครับผม เพราะว่าทางบ้านผมเนี่ยมันเป็น ทางหมู่บ้านสมัยก่อนนะครับ อยู่ติดถนนแค่100 เมตรก็จริง แต่ว่า GPS อะมันไม่รู้จักทางลอดใต้สะพานอะแถวบ้านผมมันจะมีลอดใต้สะพานครับ มันก็พาไปกลับหัวไกลนะครับ พาไปเที่ยวไกลเลย ผมก็เลยบอกว่า ใครจะมาก็โทรมาก่อนละกันครับผม ส่วนใครที่เสี่ยงดวงมาเลย นะครับกะว่าจะมาที่ร้านเลยไม่โทรถามนะครับ ถ้าเคยมาก็มาถูกแต่ไม่เคยมาก็ส่วนใหญ่มาไม่ถูกครับผม โทรถามผมก่อนได้เลยนะครับว่าใครจะมาร้านนะครับ ผมกลัวไปหลงในป่าเนี่ยเขาไปไกลเปลืองน้ำมันครับ อันนี้เราก็เชื่อมจะรอบแล้วนะครับผม เนี่ยถ้าเป็นอาร์กอนนะหัวเข้าไม่ได้หรอกเนี่ย บอกให้เลยติดถ้วยกระเบื้องเซรามิกนะครับ ทางสเตนเข้าไม่ถึงหรอกเชื่อมไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแก๊สเนี่ยมันเข้าได้ทุกซอกเลยเห็นไหม แก๊สหัวมันเล็กนะครับมันเชื่อมลึกๆได้นะครับ เชื่อมงานในฝาเงี้ยเชื่อมหลอดวาล์วเงี้ยเชื่อมได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ มันซึมลึกซะด้วยนะครับผม มันไม่ได้ซึมตื้นๆซึมลึกได้นะครับ แต่ว่ามันเดินเกล็ดไม่สวยแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่า มันเป็นการหลอมละลายนะครับซึมลึกนะครับ ถ้าจะเอาเชื่อมสวยๆก็ต้องอาร์กอนนะครับผม ละลายแค่ผิวๆนะครับ ไม่ต้องขุดบ่อล่อปลาเยอะนะครับผมเชื่อมอาร์กอนนะครับเวลากดปุ๊บจะเจอบ่อหลอมเลยแล้วเติมลวดนะครับมันจะไม่ค่อยลึก มันจะติดไม่ค่อยดีนะครับมันเอาไว้เดินเก็บงานภายนอกแบบสวยๆได้นะครับ ถ้าเจองานซึมลึกแบบนี้นะครับนั่งเจียแย่เลยนะครับสำหรับอาร์กอนนะต้องเจียให้หลุมใหญ่ๆแล้วก็เติมลวดเข้าไป นะครับ แต่ถ้าเป็นแก๊สเนี้ยเชื่อไหมห่วงเลยนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมครับผมพิสูจน์แล้วนะครับ มันหลอมละลายเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับ ลวดเชื่อมสำหรับคนที่ว่าซื้อหัวแก๊สไปแล้วนะครับ สั่งได้ตลอดนะครับผมพร้อมเติมตลอดนะครับ ไม่ต้องกลัวขาดครับผมขาดเมื่อไหร่หล่อให้เมื่อนั้นนะครับผม โรงงานอลูมิเนียมนะครับอยู่แถวบ้านนะครับโรงรับซื้อของเก่านะครับ มีเป็นตันลวดสั่งหล่อได้นะครับผมไม่ต้องกลัวขาดนะครับ10 กว่านาทีก็ได้แล้วไอ้ตรงบูชคันเกียร์นะครับทีนี้ก็มาไลท์ เนี่ยครับนี่คือการไลท์ เติมส่วนที่ขาดหายไป นะครับนี่ ก็ค่อยไลท์ไปนะครับ ถ้าเราเชื่อมเก่งๆนะครับ อยากจะบอกว่าเชื่อมได้ยันหัวลูกสูบเลยโดยที่ร่องแหวนไม่บีบนะครับผม ใช้ไฟเบาๆค่อยไลท์นะครับ หัวลูกสูบกระป๋องเบียร์บางๆเชื่อมได้เลยถ้าเราเชื่อมเก่งๆนะครับ ค่อยๆหัดไปครับผม ไอ้แดงๆนี่คือไม่ติดนะออกได้เลยนะครับทิ้งได้เลย ขี้ดินขี้ดินครับแดงๆเนี่ยครับ ขี้ดินครับเขี่ยออกครับ เพราะว่าถ้าเราเชื่อมพอกไปมันก็จะไม่ติดนะครับ อันนี้คือเชื่อมง่าย ไม่ต้องทำความสะอาดเลยเห็นไหม สามารถลนปุ๊บเติมลวดได้เลยติดด้วยนะครับ แต่ที่มันแดงๆเราก็เขี่ยทิ้งไปอันนั้นคือขยะนะครับมันก็จะลอยรวมอยู่ แต่ว่าขยะมันไม่สามารถ หลอมรวมกับอลูมิเนียมที่บริสุทธิ์ได้นะครับเนี่ยเราก็เขี่ยทิ้งไปนะครับแดงๆเนี่ย นะครับก็แค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องนั่งเจียนั่งขัดก่อนนะครับ นี่ถ้าเชื่อมทั่วไปไม่ทำความสะอาดชิ้นงานอย่างนี้เชื่อมไม่ติดนะครับ ใช้เวลาค่อนข้างนาน บางทีอยู่ในซอกในซอยในมุมเนี้ยนะครับ มันก็เชื่อมยากใช่ไหมครับ แต่นี้เชื่อมง่ายนะครับค่อยๆไล่ไป นี่ครับ ไล่ไล่ไล่ไปนะครับมันก็จะเติมเข้ามาเรื่อยเรื่อยเรื่อย นี่ก็แคบลงเรื่อยแล้วเห็นไหม เอาไว้ก็ลนนี่หน่อยนึง ครับก็เติมทางด้านนี้มาช่วยนิดนึง แต่ทางนี้หนาจะละลายยากเห็นไหมครับต้องลนนานหน่อย ไอ้บูชคันเกียร์นะครับหนาอยู่ ละลายยาก พยายามปรับไฟปรับแก๊สให้มันเท่ากันนะครับ จะเชื่อมฝั่งไหนก็แล้วแต่ครับ ก็ฝั่งหนาก็ไฟเท่าฝั่งบางนั่นแหละนะครับไม่ต้องไปเร่งมัน ถ้าไปเร่งมันแล้วเดี๋ยวเราไปลนฝั่งบางนะครับมันก็จะละลายหมดนะครับผม สีอลูมิเนียมมันจะไม่สวยครับ สีมันจะไม่สุก นี่ก็นะครับเติมได้ เติมกันแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ พอลายแล้วก็เติมลวดได้ ตรงนี้เต็มแล้วนะ ทีนี้เราจะเอาให้สวยหรือ จะเอาเกล็ดอะไรก็ ไล่เอาอยู่ที่มือเรานะครับ โลกสวยด้วยมือเรา นะครับ ค่อยๆนะครับผม ของถ้ามันร้อนครับมันก็จะร้อนยาว นะครับ ใช้ไฟเบาๆก็สามารถเชื่อมได้เติมได้ อันนี้เดี๋ยวไปมิลลิ่งเก็บหน่อยเดียวก็สวยแล้วครับให้มันนูนๆไว้ก่อนขี้มันนะครับ ก็ถ้าเราค่อยๆเขี่ยๆเนี่ยนะมันก็จะเป็นเกล็ดนะ เขี่ยเดินหน้ามา เราก็ต้องลองดูนะครับว่า เขี่ยทางไหนสวยนะครับ อันนี้คือเขี่ยเข้าเห็นไหม ดันเข้าซุ้มบูชคันเกียร์ มันก็จะไปเกาะที่ซุ้มบูชคันเกียร์ นะครับขี้วิญญาณน้ำทางนี้มันก็จะไหลไปนะครับ ไปพอกไว้นะครับผม กันรั่วกันซึม เดี๋ยวเราก็ไปมิลลิ่งออกนะครับไปที่โนนๆอ่ะมันก็จะเรียบ ไปกับชิ้นงาน แต่ขั้นแรกเชื่อมต้องเอาให้อยู่ก่อนไม่ให้ซึมนะครับ สวยยังไม่ต้องว่ากันให้ไม่รั่วก่อนนะครับ ถ้าเชื่อมสวยแล้วรั่วก็ไม่ไหวครับผมลูกค้าบ่นแน่นอน นะครับเนี่ยอ่ะ ชัดไหมครับเดี๋ยวเปลี่ยนมุมก่อนนี่ครับ ไอ้ที่เห็นแบบ ลายๆเงี้ยเดี๋ยวมิลลิ่งออกเรียบเลยนะครับ เนี่ยขี้มันนะครับแดงๆนะไม่ติดหรอกเอาออกได้เลย เขี่ยเขี่ยเบาๆก็หลุดแล้วนะครับเนี่ยครับเห็นไหมก็จะเรียบเนียนเป็นเนื้อเดียวไปเลยนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วนะครับตั้งขึ้น อีกมุมนึงนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ก็ หันก่อน หมุนก่อนนะครับอันนี้เชื่อมเสายังไม่ร้อนเลยนะครับ เชื่อมมุมไหนก็หันมุมนั้นแหละนะครับอันนี้ก็รูใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้ก็ เชื่อมเหมือนกันนะครับผม อันนี้ผมเชื่อมแบบไฟเบานะ เพราะว่าผมจะไปแบบ เรื่อยๆ ผมจะไปแบบไม่รีบ นะครับ เพราะว่าถ้ารีบปุ๊บ เดี๋ยวเนื้อมันหดนะครับ เราจะไปแบบไม่รีบเรื่อยๆ ไปเหมือนแบบว่า เมาเนื้อไปเรื่อยๆครับ ถ้าไปรีบปุ๊บเดี๋ยวมันหดมันบิดมันเสียทรงเลยแหละแข็งอ่ะนะครับบางด้วย ครับ ก็ค่อยเติมไปครับ นะ ไปเรื่อยๆก็ไปได้ครับ วันนี้ชิวๆครับไม่ได้รีบไปไหนครับ ลูกค้าก็บอกว่าไม่ต้องรีบครับ เอาให้อยู่ครับไม่ให้รั่วไม่ให้ซึม แต่ว่าเดี๋ยวเย็นมาเอาครับ เอามาทิ้งไว้เช้านะครับ สำหรับผมนะครับให้เวลาผมนะครับต้อง8 ชั่วโมงนะครับมาเช้ามืดๆมาเอา ก็เสร็จอยู่แล้วครับงานเชื่อมพอกแบบนี้นะครับ10 ตัวก็เสร็จครับวันหนึ่ง ผมทำเรื่อยๆนะครับไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วนะครับ ตอนวัยรุ่นเคยเที่ยวมาเยอะแล้วครับ ไปมาหมดทุกที่ครับที่ที่ควรไปแล้วไม่ควรไป ตอนนี้ทำงานอย่างเดียวครับผม อันนี้ผมนะครับเอากล้องจ่อใกล้ๆเลยนะ จะได้เห็นการเชื่อมครับ เห็นลายเชื่อมนะครับว่ามันเชื่อมง่ายนะครับเชื่อมไม่ยากเลยนะครับ ค่อยๆไล่เข้าไปครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวพอใกล้ถึงก็ต้องแยกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันไปติดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันจะแกะไม่ออกนะครับผม ถ้าเชื่อมใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะแกะออกนะครับ เป็นช่วงหน้าสัมผัสแข็งนะครับ รูมันเริ่มเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเติมให้ดูนะครับ ว่าแตกมาใหญ่ขนาดไหนนะครับก็สามารถนะครับ ที่จะ กลับคืนสู่สภาพเดิมได้ครับผม ไม่ต้องซีเรียสครับผมขี่รถแข้งระเบิดเป็นเรื่องปกติครับถ้ามันแรงนะครับ ไม่ระเบิดจะเกิดได้ไงนะครับผม พังเป็นเรื่องธรรมชาติครับถ้ารถแรงแล้วพังนะครับ แต่ถ้ามันไม่แรงแล้วมันพังเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดปกตินะครับแบบว่ามันยังไม่ทันแรงแต่มันพังอยู่นั่นเองครับ นี่ครับผม ฝั่งนี้ก็เติมมาเยอะแล้วนะครับ เติมฝั่งนี้ไปด้วยช่วยกันนะครับ เติมเข้าหากันเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ค่อยๆไล่ครับเอาให้นูนสูงกว่าของก่อนนะสัก3 มิล ปาดออกครับสวย อันนี้ก็รูแคบลงมาเรื่อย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 แล้วนะครับ เริ่มจากรูใหญ่เริ่มเล็กลงเล็กลงแล้วนะครับ พยายามอย่าไปใช้ไฟแรงครับ ถ้าใช้ไฟแรงมันจะหดลงล่างมันจะไหลลงด้านล่างหมดครับผม ใช้แบบ ไม่ต้องแรงมากนะครับ แล้วก็นี่เป็นอีกวิธีการเติมอีกอย่างหนึ่งที่เต็มไวนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะเต็มไววิธีนี้นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม ใกล้แล้ว ก็ถนัดใครถนัดมันแล้วครับ แล้วก็ไลท์นะครับเนี่ยครับ ไลท์ไปนะครับ เหมือนเล่นระบายสียังไงก็ไม่รู้ นี่ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะไลท์จากทิศนี้เติมเข้าไป พอใกล้สุดแล้วก็แกะออกมานะครับ มาทำหน้าสัมผัสใหม่ ใกล้จะปิดแล้วนั่น ใกล้จะถึงแล้วครับ เว้นไว้สักหน่อยนึง นี่ครับเว้นช่องไว้นิดนึง แล้วก็ต่อไปนะครับ ถ้าเรานะครับ จะไลท์ข้างบนก็ไลท์ได้เลยนะครับผม ก็คือวิธีง่ายๆนะครับ ปรับไฟให้แรงกว่าเก่านิดนึง นะครับนี่ลนเลย ความร้อนมันจะทั่วถึงกันนะครับ นี่ครับ เอาลวดช่วย นะครับมันจะวิ่งเป็นน้ำเลย แล้วก็แกะเติมด้านในอีกรอบนึงนะครับ อันนี้เราเอาด้านนอกก่อนนะครับ จริงๆเราเชื่อมแบบไม่ต้องมิลลิ่งก็ได้นะครับ ด้านนอกอ่ะ ถ้าเราไลท์สวยนะครับ ก็ไม่ต้องมิลลิ่งเลยมันจะเป็นธรรมชาติเลยนะครับ ก็ทำให้ตรงสูงไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปปาดมิลลิ่งทิ้งได้ มันจะเนียนสวยเลยแหละนะครับ ยิ่งพ่นทรายด้วยนี่มองแทบไม่รู้เลยนะครับ ก็ไล่อย่างเงี้ยครับฟองจะไม่มีเลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวแกะเชื่อมด้านในต่อ เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับ ไอ้ตรงที่นูนเนี่ย เดี๋ยวเราปาดปื๊ดเดียวนะครับเรียบสนิทเลยเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็พลิกเก็บได้นะครับผมอันนี้เชื่อมให้ดูคร่าวๆก่อน